Visa อังกฤษ ถ้าจะยื่นไม่ยากอย่างที่คิด เรามาดูกันครับว่าจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องอาจจะต้องเตรียมเอกสารนะครับ ให้มันครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนกระบวนความ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารการงานการเงินนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ ที่อยู่อาศัยของเรานะครับ หรือจะเป็นพวกเอกสารจากทางโรงเรียนนะครับ เอกสารทางด้านการเรียนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แคส หรือจะเป็นพวกรหัสนักศึกษาอะไรทุกๆอย่างเลยนะครับ ก็คือเตรียมให้มันครบๆนะครับ คราวนี้นะครับหลังจากเราเตรียมเอกสารแล้วเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปกรอกครับผมเราต้องเริ่มเริ่มเลือกประเภทของ Visa แล้วนะครับ ว่าจะเป็นประเภทไหนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Visa ที่เป็นการท่องเที่ยวนะครับ travel tourism ต่างๆนะครับ หรือไม่ก็การไป visit นะครับ การไปเยี่ยมเยียนญาติๆทั้งหลายนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกการไปเรียนการไปทำงานนะครับ ตรงนี้เราต้องเลือกประเภทของ Visa ให้มันชัดเจนก่อนนะครับหลังจากนั้นก็คือเราเข้าไปกรอกเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติการเดินทางนะครับ เรื่องของ passport number ของเราหรือว่าทุกๆอย่าง ก็ทำตามที่ government dot U K ที่เราต้องเข้าไปกรอกกันนะครับ หลังจากนั้นพอเรา submit เรียบร้อยนะครับผมตามขั้นตอนเลยก็คือนะครับ เราก็มีหน้าที่ในการสแกนเอกสารนะครับ อัปโหลดเอกสารทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินอย่างอย่างที่เราเตรียมกันไปแล้วนั่นแหละนะครับ เตรียมยังไงนะครับ ก็เอาอัพเข้าไปให้หมดนะครับ ให้มันครอบคลุมให้มัน cover ทุกๆอย่างเอาไว้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดนะครับว่าเอออันนั้นเขาจะต้องไม่ใช้ อันนี้เขาต้องใช้หรืออะไรอย่างนี้ อัพไปให้หมดนะครับ ใช้ไม่ใช้ยังไงเดี๋ยวทางนู้นเขาจะไปพิจารณากันอีกทีนึงนะครับ พอเรา submit ทุกอย่างแล้วนะครับ ก็คือเราต้องจ่ายค่า Visa นะครับ ก็จะมีเรื่องของค่า Visa ค่าธรรมเนียมต่างๆ มันจะเป็นเรื่องของ travel นะครับ ก็จะเป็นราคาหนึ่งนะครับ หรือว่าการไปเรียนก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับทุกคนนะครับต้องไปที่ สถานที่ที่เรายื่น Visa นั่นแหละนะครับ แล้วก็ไปทำเรื่องของการสแกนนิ้วนะครับ ที่เหลือก็คือการรอผล Visa แล้วนะครับ เท่าที่ฟังมานะครับ สังเกตได้เลยครับผมว่าถ้าเราทำตามขั้นตามตอนนะครับ ยังไงคือมันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ก็ถ้าใครกำลังมีปัญหาเรื่องของ Visa นะครับ น้องๆคนไหนหรือผู้ปกครองท่านใดนะครับกำลังสนใจว่าอยากจะยื่น Visa แต่ว่ายังไม่รู้จะทำยังไงต่อดีนะครับ ลองปรึกษาทีมงาน APSthai นะครับได้เลยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ